เขามันไม่ให้เหยียบ
เออ
โอ
ขึ้นเขาเหยียบยัง้ไงก็ไม่ขึ้นหรอก
อันนี้เกือบถึงแล้วเนอะ
ขนาดแค่ชันแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะนี่
อืมจะเจ็ดเจ็ดองศาใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้เส้นสามศูนย์สี่สวยเหมือนกันนั่น โอ้ดีนะที่เขาทำไอ้ ทางสี่เลนเสร็จเนาะครับ
ครับ
ทำไมทางสี่เลนเสร็จมันช้า
น่ากลัว
น่ากลัวด้วยพอสี่เลนเสร็จมันก็โอ้เร็วขึ้นเนี่ย โอ้หมอกสวยเหมือนกัน <laughs> หมอก
หมอกเยอะ
หมอกเยอะ
อากาศเย็น
พอลงพอลงเร็วได้นะครับลุง
ครับ นะครับ
ไอ้พอไอ้ตอนตอนพอถึงจุดสูงสุดอะ พอลงลงลงทางลงแล้ววิ่งได้เร็วกว่านี้หน่อย
ได้ครับ เลยเลยด่านไปมันก็วิ่ง ได้เร็วแล้วครับตอนนี้มันยัง ต่อเนื่องกันอยู่ก็เลย
ต่อด่านต่อเนื่อง โอ้หลายหลายเทคแล้วนี่ ถ่าย
ถ่ายต้องถ่ายหลายๆเคสต้องถ่ายหลายๆมุมต้อง
ครับครับ
อันนี้ไปด้วยเห็น ไปซ้ายมั่งไปขวามั่งให้เห็นวิว ไปซ้ายไปเลยนะ
โอ้สวยสวย โอ้มันความชันน้อยแล้วนี่การชัน จะถึงไอ้ด่านแล้วมั้งนี่ หูเริ่มเลิกอื้อแล้วตะกี้หูอื้อแล้ว
อ่า
อ่า